โอ้ยโอ้ย
โอ้ยทำไมมันโอ้ยเอกสาร โอ้ย
มาครับเดี๋ยวผมช่วย
คนอะไรอ่ะหล่ออย่างสุภาพบุรุษอีกผมลิขิตสุดๆเลยอ่ะ ทำไมนะทำไมต้องให้เราสองคนมาเจอกันช้าจังโลกใบนี้ช่างโหดร้ายกับเราเหลือเกินที่เล่นตลกให้เราเจอกันช้าไปแต่ยังไงฉันก็ เฮ้ย นี่ นายแอบถ่ายใต้กระโปรงฉันเหรอ ฮะเฮ้ยหยุดนะ โอ้ย โชคชะตาเล่นตลกกับฉันมากกว่าเนี่ยทำไมต้องส่งคนในโรคจิตแบบฉันด้วยวะ เก็บให้ก็เก็บไม่หมด โหแม่ก็บอกแล้วไงว่าไอ้หมอนั่นน่ะมันไม่ชอบหนูเองหนูยังไม่ทำอะไรซะหน่อยเนี่ย
โกหก ฉันรู้ทันแกนะยายน้ำว้า พ่อเขามาบอกฉันหมดแล้วว่าแกทำอะไรลงไปบ้าง รอบนี้ฉันเสียหน้ามากนะ เพราะแกเลยยายลูกไม่รักดี
ก็ไกลบอกให้แม่บังคับหนูอ่ะ
เดี๋ยวฉันส่งรูปเขาให้แกดู แกจะได้จำหน้าเขาได้ วันนี้ตอนเย็นฉันจะให้คนไปรับแก
แม่
รอบนี้ฉันนัดลูกชายนักธุรกิจเอาไว้ และแกต้องไป ถ้าแกไม่ไป ฉันจะยึดทุกอย่างของแกให้หมดแน่
โอ้ย แม่นี่นี่มันยุคไหนแล้วเนี่ยทำไมต้องบังคับกันด้วยวะ เฮ้ย ไอหมอนี่นี่เองอะ เฮ้ยตายแล้วไงดีวะเนี่ย ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันสนใจอยากจ้างงานคุณนะ คุณสนใจไหม ห้าหมื่น คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ เชื่อฉัน
เออ ได้สิครับ ห้าหมื่นเนี่ยสบายมากครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โอ้
งานสบายแน่นะวิ
สบายแน่นอนฉันรับประกันได้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะปลอมตัวเป็นคนขับรถให้นายเอง
แล้ว เราต้องไปที่ไหนกันอะ
ไปออกเดท
ไปออกเดทบ้าคุณผมไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวแสนหนึ่งแล้วกัน แสนหนึ่งโอเคปะ
ได้แล้วค่ะคุณแม่ แสนหนึ่งนะคะ
แผนฉันเป็นแบบนี้ นายจะต้องนั่งตรงข้ามไอ้หมอนั่นเพื่อที่จะไม่ให้เขาสงสัย นายต้องนั่งตรงข้ามไอ้หมอนั่นเพื่อที่จะไม่ให้เขาสงสัย
จะให้ผมเป็นหน้าแบบนี้เหรอ
ใส่แมสไง เน้นเลยนะว่านายต้องห้ามถอดแมสออกอ๋อแล้วก็เดี๋ยวฉันเนี่ยจะหูฟังให้นายเองนายเนี่ยต้องแอบใส่หูฟังเพื่อที่จะได้ฟังคำสั่งจากฉัน ที่เหลือก็เป็นหน้าที่นาย
แต่ก่อนอื่นนะวีผมให้ผมด้วย
และหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของนาย
เป็นบุญหรือเป็นบาปวะเนี่ย เงินก็อยากได้ แต่ทำใจไม่ได้จริงๆ
สวัสดีครับน้องน้ำว้าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เจอคุณ วันนี้คุณแต่งตัวสวยจังเลยนะคะ โอ้โหช่วงนี้น้องน้ำว้าเล่นกล้ามอยู่เหรอคะ กล้ามโตเชียวอะ หิวหรือยังคะหรืออยากข้ามขั้นไปดิ้งเลย
บอกเขาไปเลยว่าแล้วแต่คุณเลยค่ะ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
เสียงน้องน้ำว้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
ช่วงนี้ป่วยง่ายค่ะพอดีว่าหวัดลงคอ
ถึงว่าล่ะทำไมถึงใส่แมสงั้นดีเลยเดี๋ยวผมให้พนักงานมาเสิร์ฟอาหารเลยดีกว่า
ตายแล้วไม่ได้ไม่งั้นนายต้องได้เปิดหน้าแน่บอกเขาไปเลยว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
ทำไมครับไม่หิวเหรอ
พอดีว่าน้ำวาอยาก ทานอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจมากกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะน้องน้ำว้าเดี๋ยวพี่จัดให้ <laughs> น้องนวะเปิดแมสได้เลยนะครับพี่ไม่ซีเรียส
ไม่เป็นไรค่ะ หนูกลัวพี่ดิมติดไข้จากหนู
งั้นน้องน้ำว้าทานเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองวันนี้ นั่งนิ่งเชียวเมาแล้วเหรอคะน้องน้ำว้าเมาง่ายจังเลยนะคะ
นายอย่าดื่มมากนะเดี๋ยวเมาแผลจะแตก
แผนแตกไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ แค่นี้อ่อนมากเลยค่ะพี่ดีม
นายอย่าไปดื่มตามเกมเขาสิเดี๋ยวก็เกิดเรื่องหรอกนี่ออกมาคุยกับฉันในห้องน้ำตอนนี้ด่วนเลยนะก่อนที่ฉันจะ
พี่ดีมคะเดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
ฮัลโหลคุณ คุณอยู่หรือเปล่าเนี่ย คุณฮัลโหล นี่คุณ เอาไงต่อดีเนี่ย คุณ ฮัลโหล คุณ ตายแล้วแบตหมด เอาไงต่อดีวะเนี่ย
น้องน้ำว้า วันนี้เธอต้องเป็นของพี่ทั้งตัวและหัวใจ นี่ครับ เดี๋ยวพี่เก็บให้นะ
ค่ะ
ได้แล้วครับ
พี่ดีมคะ
ครับ
หมดแก้วค่ะ
นี่ ร่างกายกูเป็นอะไรวะเนี่ย ทำไมมันร้อนๆวะ น้องนวัด รู้ไหมคะว่าพี่ชอบหนูตั้งแต่ตอนที่หนูเดินเข้ามาแล้ว พี่ว่า พี่รักน้องน้ำว้า
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย เธอเป็นใครอ่ะมาขัดขวางการเดทของฉันกับคุณน้ำว้าได้ยังไง
ก็ฉันนี่แหละน้ำว้า
เฮ้ย แล้วนี่นายเป็นใครอ่ะมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันเป็นคนที่พ่อแม่ของนายเนี่ยนัดให้มาเดทด้วยนั่นแหละ
น้อย นี่เธอกล้าทำอย่างนี้กับฉันคอยดูนะฉันจะไปบอกแม่เธอและคนอื่นๆว่าเธอทำแบบนี้กับฉัน
ก็เอาสิ ฉันก็จะเอาคลิปที่นายแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงหลายๆคนนะไปลงเลยคอยดู ใครน่าจะเสียชื่อเสียงมากกว่ากัน
ขอร้องแหละอย่าทำแบบนั้นเลยนะจะให้ฉันทำอะไรก็ยอมแต่อย่าอย่าทำแบบนี้กับฉันเลยขอร้อง
เอาโทรศัพท์มา เอ้ายังอยู่ทำไมอ่ะ ก็ไปสิ เราก็อย่ามาให้ฉันกับครอบครัวฉันเห็นหน้าอีกนะ
โทรศัพท์ก็ไม่ให้
โอ้ย นี่คุณ ทำไมไม่บอกผมแต่แรกว่าหูฟังนี่มันแบตหมดเร็วอะเมื่อกี้นะ ถ้าผมโดนไอ้หมอนั่นมันจูบขึ้นมาเนี่ยทำไงเนี่ย
เออ ขอโทษ เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉัน ไปเดทกันได้เพื่อนการถ่ายทอดโอเคปะ
คงไม่ผมแต่งตัวชุดนี้ไปใช่ปะ
ไปแบบนี้แหละ
แล้วทีหลัง หาเสื้อที่มันพอดีผมหน่อยนี่ซิปแตกหมดแล้ว โอ้โห
เซ็กซี่ดีไง